ครับรถของเรามูลค่าเท่าไหร่ครับ
อ่ารามูลค่ารถอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
ครับเอารถไปแล้วเราได้เงินมาเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นจำนำไว้ที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ แต่ว่าได้รับ สี่หมื่นพัน สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ หลังจากหักดอกเบี้ยแล้ว
อ้าว หายไปห้าพันเลย
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้ทีนี้คือเรายังมีการเดินหน้าจ่ายเงินให้ไฟแนนซ์ต่อหรือเปล่า
ค่ะ
อ่าเพิ่งมามามาค้างเดือนล่าสุดเดือนเดือนพฤพฤศจิกาค่ะ
ค่ะ
โอ้เพราะหาไม่ไหวแล้วเนาะ
ก็มันงานมันไม่ค่อยได้ทำแบบต่อเนื่องค่ะ มันหยุดบ้าง มาธุระทางรถบ้างอะไรค่ะ
อืม
รายได้มันก็น้อยลง มันก็ติดขัดเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ
อืม อ่ะ คุณซีบ้าง เห็นคุณซีบอกว่าเนี่ยในมือเนี่ยถือเอกสารมาด้วย ช่วงเช้าไปยื่นกองปราบปรามมาแล้ว วันนี้อยากจะสะท้อนปัญหาให้กับตำรวจฟังอีก คืออะไรบ้างคะ
ค่ะก็คืออยากจะสะท้อนว่าเออตอนเนี้ยผู้เสียหายอะค่ะได้มีข้อมูลของนายทุนว่าทะเบียนรถแต่ละคนของผู้เสียหายเนี่ยค่ะอยู่กับนายทุนคนไหนบ้าง
อืม
ซึ่งผู้เสียหายอะค่ะคาดว่าถ้าเราปล่อยเวลาไปนานหรือถ้าปล่อยถึงหลุดปีใหม่ไปอย่างเงี้ยค่ะกลัวรถจะจะข้ามประเทศอีกแล้วพวกเราจะตามยาก
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะก็เลยวันนี้ที่มาค่ะก็เลยอยากจะยื่นว่าในเมื่อเรามีข้อมูลในส่วนนี้แล้วอะค่ะก็อยากให้ทางกองปราบช่วยลงเร่งเออหารถให้พวกเราหน่อยค่ะเพราะว่าก็หนึ่งที่อย่างที่บอกค่ะคือเราลำบากบางคนตามรถเองจนตกงานค่ะบางคนมีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์บางคนเขาอยากจะแบบในเมื่อติดปัญหาตรงนี้แล้วก็เลยอยากจะคืนรถให้ไฟแนนซ์ไปซะจะได้จบ
อืม
ประมาณเนี้ยค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ก็อยากฝากทางตำรวจด้วย
อ่าแล้วท่านอื่นล่ะฮะสะท้อนให้เจ้าหน้าที่ท่านฟังหน่อยฮะคนที่ถือไมค์คนแรกก็ได้ครับตัวนี้ฮะ
ค่ะตอนนี้หนูก็เดือดร้อนเนาะหนูอยากได้รถคืนนะคะเพราะตอนนี้หนูก็โดนไฟแนนซ์ฟ้อง
อืม
งานก็ไม่ได้ทำค่ะตอนนี้ต้องปิดร้านเพราะเดือดร้อนมากไม่มีรถส่งขนมค่ะ
อืม
อืมรถสำคัญกับเรามากเราเอารถเนี่ยไปค้ำเอาไว้ได้มาเท่าไหร่ฮะ
อืม สำคัญกับเรามากค่ะ ได้มาสามหมื่นค่ะอ๋อไม่เต็มค่ะได้แค่สองหมื่นหก
เออจริงๆได้ต้องตั้งสามหมื่น
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผู้ก่อเหตุให้มาแค่สองหมื่นหกพันบาท
ใช่ค่ะ
หายไปถึงสี่พันบาท
ใช่ค่ะ
โอ้
ราคารถเท่าไหร่คะที่เอาไป
ราคารถของหนูแปดแสนค่ะแปดแสนเจ็ดค่ะ
แปดแสนกว่าบาท
อืม
ค่ะ
ฮะอ่ะแล้วเสื้อเหลืองครับผม
ค่ะ
ครับของผมของผมนี่ได้รถคืนแล้วครับ
โอ้
ครับเป็นชุดชุดแรกที่หกสิบสี่คันครับผม
ครับ
อืม
ครับ
ได้รถคืนแล้วอยากจะรู้สภาพรถที่ได้กลับไป
ตอนนี้
มันคงเหมือนเดิมกับที่เราเอาไปให้เขาวันแรกไหมคะ
ก็มีสภาพรอยขีดข่วนนิดหน่อยครับแต่ภายนอกแต่ว่าภายในเนี่ยก็เอ่อมันเหมือนมีรอยแกะตรงข้างฝาประตูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่แต่ก็ผมได้แจ้งทางพนักงานสอบสวนเขาได้ถ่ายภาพถ่ายรูปไว้ประกอบแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับในระหว่างที่รถเราไปอยู่กับทางผู้ก่อเหตุเนี่ยฮะต้องเสียค่าถ่ายรูปด้วยไหมฮะ
เอ่อเสียครับผม
ครั้งละเท่าไหร่ครับ
ก็คือผมต้องต่อดอกเขาทุกเดือน อ่าผมต่อดอกไปครั้งครั้งครั้งแรกเนี่ย ก่อนที่ จะถ่ายเอ่อขอรูปถ่ายเนี่ยคือเขาจะให้โอนเงินให้ก่อนก็คือดอกเบี้ยนี่แหละครับ
อืม
อ่า
ครับแล้วก็
คืออยากจะเห็น รถของตัวเอง
ใช่ครับ
ขอให้เขาถ่ายภาพให้
ใช่ครับ
ต้องเสียเงินเป็นหลักพัน
ใช่ครับ
ต่อรอบ
ครับผม
ค่ะ
เพื่อที่อยากจะรู้ว่ารถของเรา
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ในสภาพดีหรือเปล่า
ใช่ครับ
ค่ะ
ทุกคนเป็นแบบนี้หรือเปล่าฮะต้องต้องเสียค่าถ่ายภาพ
ทุกคนเป็นแบบนี้หมด
อ๋อ
อย่างนี้เลยเหรอ
คือเขา